Kaihuaror Studio Podcast. Laugh Life Balance.
สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆ จากขายหัวเราะ พรวิเศษ โดยเนรมิต ตายแล้ว กินผักเหลืออีกแล้วเหรอลูก ก็หนูเกลียดผักนี่คะ เม ลูกสาววัยสิบสองปีเถียง เขี่ยผักในจานไปเสียชิดขอบจาน ทำให้พานีถึงกับส่ายหน้า เดี๋ยวก็เป็นโรคกันพอดี เฮ้อ งั้นดื่มน้ำกระเจี๊ยบให้หมดแล้วกันนะลูก พูดจบ เธอก็ชี้ไปยังน้ำสีแดงคล้ำเย็นจัดที่วางอยู่ใกล้ๆ นอกจากจะไม่ชายตามองน้ำกระเจี๊ยบแม้สักนาที เมย์ยังเดินไปหยิบกระป๋องน้ำอัดลมมาเปิดดื่มแทน ก่อนจะลุกกลับห้องไปดื้อๆ จนพานีได้แต่ส่ายหน้าอีกครั้ง เมื่อเห็นจานข้าวของลูกสาวเหลือแต่ผักเต็มไปหมด เมย์เป็นเด็กที่เกลียดการกินผักมาก แม้แต่ต้นหอมในข้าวต้มก็จะเขี่ยออกจนหมด ไม่ยอมแตะแม้แต่น้อย แม้จะโตจนอายุสิบสองแล้ว เมย์ก็ยังไม่ยอมเห็นคุณค่าของผักเสียที พานีผู้เป็นแม่เปลี่ยนอาหารทุกวันเพื่อไม่ให้ลูกสาวเบื่อ ทั้งยังดัดแปลงเพื่อให้น่ารักน่ากินขึ้น ลูกสาวชอบดื่มน้ำหวานน้ำอัดลม แม่ก็พยายามทำน้ำสมุนไพร ทั้งมะตูม กระเจี๊ยบ เก๊กฮวย เพื่อให้ลูกสาวได้รับสารอาหารมากที่สุด แต่การจะให้เจ้าตัวกินเองได้ ดูจะยากยิ่งกว่าการเฟ้นหาเมนูใหม่ๆเสียอีก ขณะเดียวกันระหว่างที่เมย์นอนอ่านการ์ตูนอยู่ในห้องนอน เธอก็นึกหงุดหงิดน้อยๆเรื่องเมนูของแม่ เมย์ก็ไม่ชอบกินผักมาตั้งแต่เด็ก ไม่กินผักก็ไม่ตายซะหน่อย ทำไมแม่จะต้องเคี่ยวเข็ญเธอขนาดนี้ด้วยนะ มีอาหารน่ากินมากมายเต็มโต๊ะในเย็นวันนั้น เพราะไม่อยากให้วงแตก พานีจึงจัดเมนูเด็กที่ไม่มีผักเลยมาให้เมย์ถึงห้าเมนู ทั้งไก่อบ หมูทอด กุ้งเผา ห้อยจ้อ และปลาหมึกย่าง แน่นอนว่าเมย์เองถูกใจเป็นอย่างมาก ยิ่งเมื่อมีเค้กสีสวยก้อนโตวางอยู่กลางโต๊ะ รายล้อมด้วยเมนูไร้ผักมากมาย และมีกล่องของขวัญหลายกล่องวางอยู่ใกล้กัน เมย์ยิ่งอารมณ์ดีผิดกับสาวน้อยแสนงอนไม่ยอมกินผักเมื่อเที่ยงเป็นคนละคน สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก ขอบคุณค่ะคุณแม่ แต่พรุ่งนี้ต้องกินผักนะ โหแม่ ถ้าไม่กินผักลูกจะป่วยง่ายนะจ๊ะ
ใช่แล้วลูก ถ้าไม่กินผักฟันจะไม่แข็งแรง ถ่ายไม่สะดวก แถมเส้นใยของผักยังทำให้ผิวสวยด้วยนะ
วันนี้วันเกิดหนูนะคะ พ่อกับแม่อย่าพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหมคะ พ่อกับแม่แค่เป็นห่วงเองลูก ไว้เริ่มกินพรุ่งนี้ก็ยังดีนะจ๊ะ พานียังไม่ละความพยายาม แม้เมย์ไม่สนใจสิ่งที่พานีพร่ำบอกเลย เอาแต่จับจ้องเปลวไฟดวงน้อยบนปลายเทียนสิบสองเล่มบนเค้กก้อนโต สีหน้าบอกบุญไม่รับมากขึ้นเรื่อยๆ จนพ่อกลัวจะเสียบรรยากาศ
เออ นี่น้องเมย์ เค้กร้านเนี้ยพ่อสั่งมาให้ลูกพิเศษเจ้านะ เป็นร้านเค้กเปิดใหม่หน้าซอย ลูกค้าเพียบเลย น่าจะอร่อยดีว่าไหมลูก นี่เหมือนกับเจ้าของร้านรู้เลยนะว่าจะซื้อเค้กมาให้ลูก เขาบอกว่าขอให้ได้พรที่แสนวิเศษด้วยละ
พานีเองก็ไม่ค่อยเชื่อข่าวลือนัก แต่เพราะรู้สึกว่าลูกสาวดูจะสนใจ เลยช่วยสามีพูดกล่อมลูกสาวไม่ให้อาละวาดกลางงานวันเกิดของตัวเอง จริงลูก แม่ก็ได้ยินเรื่องแปลกๆมาด้วยนะ คนแถวนี้พูดกันว่าถ้าใครได้กินเค้กของร้านนั้น ชีวิตจะเปลี่ยนไปล่ะ เมย์สนใจเรื่องพรจากเค้กจริงๆ ไม่ผิดจากที่แม่คิดเลย แถมยังหลับตาลงประสานมือตรงหน้า แล้วอธิษฐานในใจด้วยความตั้งมั่น แล้วจึงเป่าเทียนบนเค้กดับไปรวดเดียว ขอให้ได้กินแต่ของอร่อยๆ ไม่ต้องกินผักตลอดไปด้วยเถิด เมย์ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ เมย์บิดขี้เกียจพลางลุกจากที่นอนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อเป็นชุดนักเรียน แล้วรีบลงมาร่วมโต๊ะอาหารยามเช้า กลิ่นหอมที่โชยมาแตะปลายจมูก ทำให้เมย์เบิกตาอย่างแปลกใจ เมื่อนั่งลงประจำที่ อาหารบนโต๊ะวันนี้ทำเอาเมย์ถึงกับตาค้าง นี่อะไรคะแม่ ก็แพนเค้กน้ำผึ้งกับแยมไงลูก ไม่ใช่ข้าวต้มใส่ผักเหรอคะ เมย์ถามอย่างแปลกใจ ทุกวันถ้าไม่เจอข้าวต้มก็ต้องเป็นข้าวผัดหรือแซนด์วิชที่มีผักเป็นส่วนประกอบ พานีไม่เคยว่างเว้นการทำอาหารที่มีผัก ไม่เคยทำอาหารที่เต็มไปด้วยแป้ง เนื้อสัตว์ และไร้ผัก แต่วันนี้มาแปลก พานีหันมามองลูกสาวด้วยสีหน้าแปลกใจยิ่งกว่า ข้าวต้มอะไรจ๊ะ นี่จะบ่นไม่ยอมกินมื้อเช้าอีกละสิ กินให้หมดเลยนะ สายแล้วถึงจะแปลกใจแต่เมย์ก็ยิ้มกว้างเมื่อได้กินของที่ชอบ เธอกินหมดเกลี้ยง ไปโรงเรียนด้วยความสุขใจสุดๆ แต่ที่โรงเรียนกลับมีสิ่งที่ทำให้เมย์แปลกใจยิ่งกว่า ที่โรงอาหารไม่มีร้านไหนใช้ผักเลย มีแต่หมูทอด ไก่ทอด ลูกชิ้นผัด ขนมหวาน ขนมปังไส้ต่างๆ คุกกี้และเค้ก ละลานตาน่ากินไม่หวาดไม่ไหว ทำไมไม่มีร้านไหนทำอาหารที่ใส่ผักเลยล่ะ ทันใดนั้นเมย์ก็ฉุกคิดถึงเรื่องเมื่อวานนี้ขึ้นมา ที่เธออธิษฐานถึงความปรารถนาในใจอย่างแรงกล้า หรือว่าผลของคำขอนั้นจะเป็นจริงแล้ว สีหน้าของเมย์ตื่นเต้นดีใจเป็นที่สุด นี่หมายความว่าเราจะได้กินเนื้อสัตว์กับขนมพวกนี้ทุกวันนะสิ นับจากนั้นมาเมย์ก็ได้กินแต่ของที่ชอบทุกวัน ทุกมื้อ ไม่มีผักที่เกลียดแสนเกลียดให้เห็น ไม่ต้องฟังพานีบ่นอีกต่อไป พานีก็ดูมีท่าทีพอใจที่ลูกสาวกินอาหารหมดทุกมื้อ ไม่มีอิดออดเหมือนเคย หนึ่งสัปดาห์ต่อมา แพนเค้กราดน้ำเชื่อมอีกแล้วเหรอคะ จะลีลาไม่ยอมกินอีกละสิน้องเมย์
อะไรกันอีกล่ะลูก แม่เขาก็ทำอาหารที่หนูชอบแล้วไงจ๊ะ
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้จะได้กินอาหารที่ชอบมากมาย แต่พอเจอทุกวันก็เริ่มเบื่อ อีกทั้งระยะนี้เธอรู้สึกอึดอัดพิกล เมนูที่เคยชอบมากๆ ก็กลับรู้สึกเอียนจนไม่อยากแตะต้องแม้แต่น้อย กลางวันเธอก็กินอาหารที่โรงเรียนไม่ลง กลิ่นเนื้อสัตว์นานาชนิด กับความหอมหวานของขนมที่เธอเคยชอบ ตอนนี้กลับรู้สึกไม่อยากกินขึ้นมาซะเฉยๆ กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำเธอก็ยังอึดอัด นี่เธอไม่ได้ถ่ายมาสองวันแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แต่วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่เธอเบื่อหมูกระเทียมหอมๆ เค็มๆ นุ่มๆ เบื่อโดนัทแป้งหนานุ่มชวนละลายในปาก เบื่อไอศครีมช็อกโกแลตโปะวิปครีมราดคาราเมล แต่กลับคิดถึงสลัดผักชามโตๆ หนึ่งเดือนผ่านไป นี่น่าจะเป็นเดือนที่มีความสุข แต่เมย์กลับรู้สึกทุกข์ เพราะแทบไม่ได้ถ่ายเลย ร่างกายก็อ้วนขึ้นมาก จนเห็นแก้มอวบพอง จนพานีอดเป็นห่วงไม่ได้ แปลกจัง แม่ก็ทำแต่อาหารที่มีประโยชน์ มีสารอาหารครบให้ลูกกินทุกวันนี่นา คำพูดช่างคล้ายกับเมื่อหนึ่งเดือนก่อนที่ทำให้เมย์รำคาญ แต่วันนี้เธอรู้สึกเปลี่ยนไป ไปหยิบแป้งสาลีบนชั้นในห้องเก็บของให้แม่ทีจ้ะ เย็นนี้แม่จะทำเค้กกล้วยหอมให้กินนะ เมย์เดินไปหยิบของในห้องเก็บของตามที่แม่บอก ปกติไม่ต้องเปิดไฟก็เห็น แต่วันนี้กลับมองไม่ค่อยเห็น จนต้องเปิดไฟเพื่อหาของ เอ๊ะ ทำไมสายตาถึงได้แย่ขนาดนี้นะ ตู้เก็บของอยู่สูงจนเธอต้องหยิบเก้าอี้เตี้ยมายืน เพื่อจะได้เปิดตู้ได้ ระหว่างที่กำลังหาแป้งอยู่นั้น ก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามา คล้ายเสียงของคุณครูวิชาสุขศึกษาบอกว่า วิตามินในผักบุ้งช่วยบำรุงสายตา และทำให้มองเห็นในที่มืดได้ ผักบุ้ง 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 ทำไมคุ้นจัง ผักบุ้งคืออะไรนะ โอ๊ย อยู่ดีๆเมย์ก็ก้าวพลาด ล้มจากเก้าอี้ลงไปกองกับพื้น เสียงของแข็งแตกดังลั่นขึ้นมา พร้อมกับความเจ็บปวด เมย์ร้องลั่นบ้านก่อนจะหมดสติไป เพดานสีขาวเบื้องหน้าทำให้เมย์พอเดาได้ว่าเธอน่าจะอยู่โรงพยาบาล พ่อกับแม่ยืนอยู่ข้างเตียง มองมาด้วยความเป็นห่วง เมย์เห็นขาข้างหนึ่ง พันผ้าเข้าเฝือกแน่นหนา และถูกยกลอย ขาของเมย์หัก เพียงเพราะลื่นล้มเท่านั้น แพทย์ตรวจอีกเล็กน้อยก่อนจะถอยออกมา พานีกับมนตรีตามไปคุยกับแพทย์หลังฉากผ้ากั้น แต่ยังมีเสียงเบาๆเล็ดลอดมา เมย์ได้ยินว่าลูกสาวคุณขาดสารอาหารอย่างรุนแรง กระดูกขาดแคลเซียมทำให้เปราะหักง่าย มีของเสียสะสมไม่ได้ระบายออก อาการน่าเป็นห่วงมาก ฉันผิดเองค่ะ <sighs> ฉันน่าจะดูแลลูกให้ดีกว่านี้ เสียงสั่นเครือของแม่ทำให้เมย์ที่แอบฟังถึงกับตื้อในอก แม่ไม่ได้ผิดเลยสักนิด ท่านมีแต่ความห่วงใย ใส่ใจ กังวล พยายามคิดหาหนทางให้เมย์ได้กินอาหารอย่างครบถ้วน แต่เมย์เลือกที่จะปฏิเสธ และทำลายความหวังดีของท่าน โดยการเขี่ยผักในจานทิ้งทุกวัน เมย์ปาดน้ำตาได้ทันก่อนที่แม่กับพ่อจะกลับเข้ามาในห้อง แม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่คุยกับหมอเลย เธอบอกแค่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันพานีพาลูกสาวนั่งรถเข็นเข้าไปในสวนของโรงพยาบาลเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ เมย์เองก็คลายความอึดอัดลงได้เมื่อเห็นต้นไม้ใบหญ้าบ้าง สายตาของเมย์ไปสะดุดอยู่กับต้นหอมต้นเล็กๆที่งอกขึ้นมาจากพื้นดิน เมย์ตื่นเต้นมากจนร้องบอกพานี แม่คะ นั่นมันต้นหอมนี่คะ เอาไปเจียวไข่กินดีไหม พูดอะไรกันลูก นั่นมันวัชพืช เมย์อยากกินนี่คะแม่ทำไข่เจียวต้นหอมให้เมย์นะ นะ วัชพืชมันไร้ประโยชน์ กินไม่ได้นะลูก คำพูดนั้นเหมือนศรแหลมปักลงกลางใจ เมย์ล้มลงกับพื้น คลานแขนอย่างทุลักทุเล เข้าไปที่ต้นหอมต้นนั้น กำลังจะยื่นมือคว้าผักต้นเล็ก มือหนาของมนตรีก็เข้ามาจับมือเล็กขวางไว้
ไม่ได้นะลูก พ่อไม่ยอมให้หนูกินของไร้ประโยชน์เด็ดขาด เกิดตายไปจะทำยังไง
เมย์ปากคอสั่นไม่มีใครเข้าใจเธอเลย ถ้าหากเธอไม่กินผัก เธอคงต้องตายในไม่ช้า มือเล็กจึงสะบัดหนี ยื่นไปคว้าต้นหอมต้นนั้น กระชากขึ้นมา ส่งเข้าปากเคี้ยวกลืนทันที แม้จะเหม็นเขียวกับความดิบของผัก แต่เมย์กลับรู้สึกสดชื่นอย่างน่าประหลาด ทำไมมันช่างอร่อยเหลือเกิน เมย์กลืนต้นหอมเข้าไปจนหมด แล้วความง่วงงุนก็เข้ามาแทรก ทำให้เมย์หมดสติไปอีกครั้ง เมจ๋าตื่นหรือยังลูก เมลุกขึ้นบิดขี้เกียจ เธอรู้สึกอ่อนเพลียเหมือนกับไม่ได้นอนมาทั้งคืน หันไปกดปิดนาฬิกาปลุกดิจิทัลตรงหัวเตียง ก่อนที่จะตื่นเต็มตาด้วยความประหลาดใจ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เพิ่งจะผ่านวันเกิดมาวันเดียวเองอย่างนั้นหรอ ที่สำคัญที่สุด คือเธอตื่นขึ้นมาบนเตียงที่บ้าน ขาทั้งสองข้างปกติดี ไม่ได้ใส่เฝือก ไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่อย่างใด เธออาบน้ำแต่งตัวแล้วถือกระเป๋านักเรียนเดินเข้าไปในครัว กลิ่นไข่เจียวต้นหอมฟุ้งไปทั่ว แต่สีเขียวมีน้อยมากเมื่อเทียบกับไข่ฟองใหญ่ เมย์นั่งลงกินจนเกลี้ยงโดยไม่เขี่ยออก ขอกินน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน จนแม่กับพ่อต้องประหลาดใจ ตอนขับรถไปส่งเมย์ที่โรงเรียน มีแวบหนึ่งที่มนตรีหันไปมองร้านเค้กหน้าปากซอย หรือจะจริงอย่างที่เขาเล่าลือกันว่า เค้กร้านนี้เปลี่ยนชีวิตคนได้ หลอกถามน้องเมย์กี่รอบกี่รอบ เธอก็ไม่ยอมตอบว่าเมื่อคืนฝันว่าอะไรถึงเวลาแล้วที่หนึ่งเสียงของคุณจะมีความหมายมากกว่าที่คิด ขอเชิญร่วมโหวตลงคะแนนให้พวกเขาเหล่านี้ แพทย์และพยาบาล แหม่มโพธิ์ดำ หมอแหลป หนุ่มกรรชัย ตลาดใจ โรเบิร์ตสายควัน เป็นบุคคลแห่งปี ผู้ยกระดับดัชนีความสุขมวลรวมของพี่น้องชาวไทย ในกิจกรรมขายหัวเราะ People of the Year สองพันยี่สิบ ร่วมโหวตได้ที่ kaihuaror ดอท คอม สแลช พี โอ วาย สองศูนย์สองศูนย์ ด่วนก่อน สิบแปด พฤศจิกายน ติดตามสั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆจากขายหัวเราะได้ทุกวันอังคารนะคะ